ก็เป็นหนึ่งทีมที่ยังเหลืออยู่ครับซึ่ง บี จี ไม่เคยบุกไปชนะนะครับแต่ว่าในบ้านนี่ก็ถือว่าเชื่อขนมกินได้เหมือนกัน แต่ฟอร์มณขนาดนี้เนี่ยต้องลืมตัวเลขไปเลยครับแล้วดูกันตั้งแต่นาทีแรกในการเขี่ยบอลเริ่มมา พยายามจะกดใส่เร็วเหมือนกันเลยครับ แต่ขาดนักเตะบาดเจ็บนี่ เก้าตัวนะครับแล้วสโมสรนี่ลงข่าวด้วยครับคือเปิดหน้าให้ดูเลยแหละครับเอ้าพลิกลงตรงนี้ซ้ายอภิสิทธิ์ซัดลูกนี้เอ้าโอ้เข้าไปเลยครับ
โอ้โห
ยิงอัดยัดกันไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ ตรงนี้ของ บี จี ขึ้นนำเร็วเลยครับ
โอ้โหเข้าแบบ อย่างรวดเร็วเลยนะครับประตูแรกที่ บี จี บุกขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากอภิสิทธิ์โสรดา สองนาทีแรกหนึ่งต่อศูนย์ที่ต้องบอกว่าเป็นการ ออกสตาร์ทได้ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ perfect สุดๆกับในช่วงเวลาที่ บี จี เองก็ต้อง เรียกขวัญและกำลังใจมาเหมือนกันนะครับ ดูอภิสิทธิ์โอ้โหพาตรงนี้นี่มาสวยเลยครับคนเดียวเลย โอ้เข้าหลวมไม่หน่อยครับจังหวะของธนาเศรษฐ์ แล้วปล่อยให้อภิสิทธิ์นี่โอ้โหลากคือวิ่งตามมาบอลแต่ไกลเลยนะครับตรงนั้นพื้นที่ว่างแล้วก็กดเสาแรก ไม่ได้มองข้างในด้วยครับเพราะว่าโอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันพร้อมที่จะให้ส่องเหลือเกินครับ เลือกยิงอัดเข้าไปในเสาแรกก็หมดสิทธิ์